ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชมสายพันธุ์อะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งในสวนนะครับ วันนี้ก็คือแนะนำ อะโวคาโดปีเตอร์สันนะครับที่รสถูกคอของคนไทยนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่ของไทยนะครับอะโวคาโดปีเตอร์สันนะครับ นะครับ วันนี้แดดครึ้มครับลมแรงนะครับ นะครับ ลมพัดนะครับ ดูทำท่าว่าฝนจะตกนะครับ ออกดอกง่ายนะครับปีเตอร์สันครับออกดอกเร็วนะครับ การจับลูกก็ก็ดีนะครับ แต่ว่าช่วงดอกให้ระวังกลัวเพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรนะครับ ลาแป้งนะครับลงนะครับปีเตอร์สันเขายังอ่อนแอนะครับ แต่ถ้าเราดูดูรู้จักวิธีป้องกันนะครับ ฉีดยานะครับ เพื่อไม่ให้ลามาจับที่ดอกนะก็ การจับลูกก็จะดีนะครับ อันนี้ต้นเตี้ยนะครับปีเตอร์สันนะครับต้นนี้ก็ สี่ปีกว่าจะเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ครับ แต่เขาไม่ต้นไม่โตนะครับต้นท่านในสวนผมนะครับ ครับ ผมก็ได้ห่อบางส่วนนะครับเมื่อเช้านี้ก็ฉีดยากันลานะครับ เพราะว่าจะเป็นแอนแทรคโนสนะครับถ้าฝนเร่งๆนะครับอากาศมืดครึ้มเนี่ย เราฉีดป้องกันมาเลยนะครับ ที่สวนก็ใช้แอนทาโคนนะครับ แอนทาโคน ดกนะครับปีเตอร์สันไม่ผิดหวังเลยนะครับ ถ้าเก็บเก่นี่รสชาติจะอร่อยมากนะครับปีเตอร์สัน ทางอีสานว่านัวนะครับ คือรสเขาจะเข้มข้น คือได้ชิมแล้วก็จะ มีรส หวานติดมันนะครับมันติดหวานนิดนะครับ ใครๆก็ได้ชิมแล้วก็ติดใจปีเตอร์สันนะครับแม่ค้าก็อยาก อยากได้ไปขายถ้าราคาไม่สูงนักนะครับ นะครับปีเตอร์สันนะครับ ถ้ามือใหม่ปลูกอะโวคาโดครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ ต้องเอาสายพันธุ์นี้ไว้ได้ไว้ด้วยนะครับถ้าคิดใครอยาก ท่านใดจะเริ่มปลูกอะโวคาโดนะครับปีเตอร์สันนะครับ นี่ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ที่สวนไร่ประณิตานี่ประมาณปลายกรกฎานะครับ หรือหรือกลางสิงหานะครับ ครับเก๋นะครับ ถ้าคนใดสนใจอยากลิ้มลองนะครับ นะครับ ที่ดินที่สวนผมนี่ก็จะเป็น เป็นน้ำก่อยมั่งนะครับรสชาติอาจจะต่างจากที่อื่นนะครับอะโวคาโดนะครับ ส่งไปให้เพื่อนในบ้านชิมก็ว่าอร่อยนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ ปีเตอร์สันนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ที่สวนก็ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับที่เพจไร่ประณิตานะครับ เขาก็จะเป็นชุดพวงนะครับเป็นช่อนะครับ ปีเตอร์สันนะครับ ต้นเตี้ยนะครับต้นเขาจะ โป่งโป่งไม่เหมือนบูธเจ็ดนะครับเขาจะโป่ง นะกิ่งจะออกด้านข้างนะครับปีเตอร์สันนะครับ มองไกลเขาจะใบเขาจะไม่ดกนะจะโป่งๆนะครับ ถ้าถ้าบูธเจ็ดเนี่ยใบเขาจะทึบนะครับ ใบเขาหนานะครับ คงในตัดแต่งกิ่งนะครับอันนี้คงไม่ได้แต่งเท่าไหร่ปีเตอร์สันนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ควรปลูกนะครับ ปีเตอร์สันนะครับ ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอเสนอเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ